พยายามทำนะครับโดยเฉพาะผู้นำของเรา เจ้าหน้าที่
ผมก็ จะไปเป็นทุนบรรทุก
ที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยด้านนอกรวม ของการ ดูแลใส่ใจที่ได้เล่าให้ฟัง ว่าครอบครัวเราเพียงเรา ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
ประชาชนชาวอำเภอศรีประจันต์และอำเภอใกล้เคียง เคารพครับ
พุทธังอภิปูชยามะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ
สุราเมรยะมัชฌะปิติกาปะทังสมาธิยามิ
อะทินะ อิมินาสการเรนะราเวรมณีสิกขาประทังสมา สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุ
การ พระครู วิบูลย์เจติยานุรักษ์
โภชนานังอุทกังวรัง พระพรหมประภูมิเทวานัง
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็น ภรรยา สัมพุทธะ
คณะท่านประภัตร โพธสุทนนะครับและท่านจอง
วางลงไปใน กล่อง ตรงกลางเลยครับท่าน
ครับ
ให้มิดเลย
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านชยันโตให้กับการประกอบ ท่านเลยวางตรงนี้เลยครับท่าน ต่างก็เรียงติดกันเลย
งานนี้นะครับท่านพ่อเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณ
เป็นการผนึกกำลังช่วยกัน
ครับท่านนายแพทย์
เชิญแผ่นศิลาจารึกวานะวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายสาธุพร้อมกันครับสามครั้ง 1 2 3จากนั้นก็เป็นเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ได้เชิญมาวันนี้ที่มาร่วมนะครับประธานอสมครับประธานอสมเพื่อมาร่วมงานในวันนี้เชิญอันนี้เป็นของพวกเราส่วนรวมทุกคน
ขอบพระคุณพนักท่านประภัตร โพธสุทนครับปรบมือให้กับท่านด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับสาธุ 50,000 บาท ต่อไปครับ ต่อ
ผู้ใหญ่หลายท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรี
120,000 บาทแล้วครับ10 คน10 คนอย่างน้อยมา10 คน
มือให้กับนะครับพี่สารด้วยครับอุบลครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
50,000 บาทครับ
เกษตรและสหกรณ์นะครับท่านเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนาท่านประภัตร โพธสุธน
อันท่วนผมขอปรบมือให้กับท่านครับ
คณะท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อย่าใช้บริการโรงพยาบาลนี้เว้นแต่เจ็บจริงๆนะ
ถอดแว่นหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าแต่งหน้ามาครึ่งเดียว
เอากองใหญ่
ครับสวัสดีครับวันนี้ไม่รู้ใครเป็นมัคคทายกใครขอบคุณครับขอบคุณครับ